ที่เกิดขึ้นในรายการหมอลำไอดอลนะครับไม่ใช่จะมีแต่แค่ว่าเสี่ยวผมคนนี้คนเดียวเท่านั้นพ่อทั้งสองแล้วก็พี่อีกหนึ่งคนก็คือพี่บอยเนี่ยก็ยังอยู่ในพันธมิตรเดียวกันเพียงแต่ว่าวันนี้ทั้งสามท่านติดงานเลยมาไม่ได้นะครับทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในการต่อยอดของการทำหมอลำไอดอลก็นี่แหละครับก็คือ อ๋ออีกนิดนึงนะครับโทษทีครับโอเค ครับผมได้ครับก็ เรามีโปรเจกต์ที่อยากจะทำ ด้วยกันก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับอ่ะอยากให้บอสพูดดีกว่าเพราะผมพูดทั้งวันแล้ว
พี่โจอย่างหลังจากที่เปิดโปรเจกต์ไปตอนนี้คิว
ฝากไว้นะครับ
ครับ
คิวงานลงแล้ว
งานสาวน้อยลำเพลินโชว์ เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ 70 กว่าคิวแล้วนะครับยังไม่ได้เปิดวงเลยต้อง
อืม
แล้ว
ขอบคุณท่านเจ้าภาพเนาะที่เพิ่นไว้ใจ
โนใช่ แล้วก็มาวันละคิววันละคิวเลยบอส
นะครับ ใช่ครับแล้วก็โทรถามอีก
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
ติดอีกก็มีอีก
ขนาดยังไม่เห็นเวทีเลยนะครับ
นะครับ แล้วก็ยังตัดสินใจอีกก็มีเยอะพี่น้องโทรมาก็ถือว่าโอ้ดีใจครับอบอุ่นที่พี่น้องเพิ่นไว้ใจ
ครับใช่ครับ อืม ครับ ครับ
ครับหลังจากที่เพิ่นฮู้ข่าวเราว่าโดยการจับมือกันระหว่างหนุ่มโจกับเฮียหน่อยเนาะ
ครับ
ที่จะตั้งวงหมอลำ
ครับ
นะครับฉะนั้นแล้วฝาก เจ้าภาพเจ้าการนะครับคณะกรรมการเด้อครับฤดูกาลที่จะฮอดนี่ก็จะมีหมอลำอีกหนึ่งวง
ใช่
ตั้งขึ้นมาแล้ว
ครับเป็นขนาดกลางนะครับ
ครับ ครับ
จะไม่มันก็จะคนละตลาดกับขนาดใหญ่นะฮะจะไม่ไป
ครับ
ก็รอติดตาม
แต่ว่าแสงสีเสียงก็เลทเดียวกันกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ใช่ครับจัดใหญ่จัดเต็มเหมือนเดิมครับผม
ครับ
สำหรับฤดูกาลแรกตั้งเป้าไปกี่คิวงานคะสำหรับทาง
กี่คิว
โอ้ผม100คิวงานผมก็ happy แล้วครับแต่ไม่รู้ว่าจะ100คิวงานก็ดีใจแล้วครับ
แมนครับ ครับ เฮียยังไม่เปิดก็70แล้วนะ
แต่ใดๆใช่ครับแต่ใดๆคืออยากสิ่งที่เราพูดนะฮะมันก็คือเหมือนเดิมเลยคือเราอยากมีต้นกล้าอย่างเงี้ยครับอย่างน้องโซเฟียน้องฮักแพงน้องปอมแปมอย่างเงี้ยครับเพื่อที่จะให้เขามีพื้นที่ในการที่จะเป็นตัวของตัวเองบนเวทีหมอลำเพราะนี่เขาคือหมอลำขนาดแท้เนาะครับ
ครับ ครับ
ทั้งสามคนนี้ก็คือจะมาอยู่ในวงสาวน้อยลำเพลิน
ใช่ครับ
ใช่ครับถือว่าเป็น new gen ใหม่ให้กัน
เป็น new ใช่เป็น new gen ของสาวน้อยครับ
ครับ
จะมีออดิชั่นเข้า
เพิ่มเติมอีกไหมคะ
วงเพิ่มเติมอีกไหมครับ
มีครับตอนนี้หลังเวทีมาสมัครกับพ่อโจแทบทุกวันเลย
ครับ
ครับช่วงทุ่ม2 ทุ่มนี่ต้องมี น้องๆลูกๆที่มานั่งรอไม่ต่ำกว่า5 คน 10 คนทุกวัน
รอให้ฟังเสียง
ใช่ครับ
เกณฑ์การคัดเลือกเป็นยังไงบ้างครับของเราคิดว่า
เกณฑ์การคัดเลือกก็อยู่ที่คือน้องๆใครคนไหนที่มีต้นทุนในเสียงร้องประมาณไหนแล้วก็องค์ประกอบภาพรวม
อืม ครับ ครับ
นะครับต้นทุนของแต่ละคนแตกต่างกันอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
หลายคนเลยครับ
ที่ โอ้หลายคนอยู่นะครับที่ไม่ได้มาตรงนี้แล้วรับไว้อยู่ประมาณอีก 4-5 คนอยู่นะครับ
ใช่ครับ อืม ครับ
ที่เรารับไว้อะนะครับอายุก็ประมาณไล่เลี่ยกันนี้แหละครับเฉลี่ยอยู่ที่น้องอาแปน้องปอมแปมน้อง
ครับ 16 18ไม่เกินครับ
เนี่ยประมาณนี้เพราะว่าเราเริ่มต้นอยู่ที่15
15
ปีถึง35 ปี
ใช่ครับ
ครับ
เพราะอะไรทำไมถึงเลือกเฉพาะที่เป็น เด็ก
คือคุยกับเฮียหน่อยก็คือวงนี้นี่
เป็น New Gen
ใช่ครับ
เป็น generation ใหม่ใช่
เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่จะมาร่วมสืบสานวัฒนธรรมลำเพลิน
ใช่
ครับ
อ๋อใช่ย้ำเลยครับอันนี้คือลำเพลินแท้ๆเลยครับเราจะตี
ลำเพลินสอดแจ้งครับ
สอดแจ้งใช่ครับ
สำหรับวันนี้น้องๆมาแล้วให้น้องๆแต่ละคนแนะนำตัวหน่อย
ดีครับ
อ่
ได้ครับ
โช
า
มา
ว์สักท่อนก็ได้อะ
พี่ใหญ่เลยครับ
เออ
แนะนำตัวเสร็จแล้วร้องคนละท่อนหนึ่งก็ได้
โชว์เสียงสักท่อนหนึ่งก็ได้เออ
เออ
สดสดไปเลย
เตรียมมาใช่ไหมลูก
สวัสดีค่ะปอมแปม
สดใหม่
เดินหน้าเข้ามาหน่อยลูก
เดี๋ยวนะ
เออเก่งมากลูก
โอเค
สวัสดีค่ะปอมแปมสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะ
เออ
มาในรุ่นแรกค่ะ เป็นรุ่นแรกของ generation ใหม่ของสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะ
กดดันไหมคะ
เอาแบบเป็นตัวตนหนูไหมคะ
เออ
กดดันมากค่ะ
ก็กดดันค่ะ <laughs> แต่ก็สู้ค่ะ เพราะว่าชอบ
เออ
ค่ะ ขอบคุณพ่อโจ ขอบคุณพ่อหน่อยที่ให้โอกาสค่ะ
เออ
อ่ะโชว์พลังเสียง
สักเพลง
โชว์
สักท่อนหนึ่ง
ลูก
สักท่อนหนึ่ง
ได้ไหมครับ
ของเป็นสไตล์ลำเพลินใช่ไหมคะ
เอาที่ถนัด
อาที่เราถนัด
อ่า
เอาที่เราได้เลยลูก
เลย
อะไรก็ได้ลูกที่เข้าปาก
อ๋อ
เอ้า
เริ่มได้เลยค่ะลูกพร้อมแล้วไปได้เลยค่ะ
ก็ลองประมวลผลค่ะ ละพอแต่เปิดผ้าม่านกัง แจ้งสว่างอยู่ในตา
เออ
ประมาณนี้ค่ะ
อ่ะคนต่อไปคนต่อไป
ครับ
ลูกพ่อหมอลำเลยนะ
ใช่
เออ
มาฮักแพง
อ่ะหนูก่อนก็ได้ลูก
น้องฮักเพลงเอาก้อนไหนก็ได้ลูกเอาที่สบายใจ
อ่ะ กลางกลางอ่ะ
หลงมนต์คนซีซ้อก็ว่าไป
สวัสดีจ้า น้องฮักแพงเด้อจ้าเพิ่งมา เก็บประสบการณ์เพิ่งมาเก็บประสบการณ์แล้วก็สร้างรากฐานของเจ้าของอยู่ที่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือวงใหญ่ค่ะ
ดังๆลูก น้องที่สัน
เพิ่งมาร้องได้ประมาณ20กว่ามื้อค่ะ
อืม
หนูมาเก็บประสบการณ์วงนี้เพื่อจะไปต่อยอดที่วงสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะ
พร้อมไหมคะสำหรับการเข้าสู่วงที่สอง
พร้อมค่ะ พร้อมแล้วก็ต้องพัฒนาเจ้าของไปเรื่อยๆค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ฮักแพงค่ะ น้องฮักแพงค่ะ
ครับอ่ะโชว์เลยโชว์เลย
โชว์ ท่อน
พอแต่เหลียวเห็นหน้า อย่าทำตามานสาย คันสนใจรับยิ้มติมลายาสุมือน ลายิ้มเมื่อวานอย่าเว้าพื้น เดี๋ยวติมมือนอกคารมา ละอายอย่าชมสาวติม ละอิ่มพอ ยามเฮล ยิ้ม
อื
เออ
ม
ขอบคุณค่ะ
แก้วเสียงหมอลำ
สวย
แก้วเสียงหมอลำครับ
โซเฟีย
นี่คนนี้เลยฮะ
อันนี้น้องโซเฟีย
พูดไทยได้
ใกล้ๆลูก
ครับ
พูดไทยได้ไหมลูก
สวัสดีค่ะ ได้ค่ะ
โอเค
ตอนนี้อยู่ที่ TikTok ได้ 4-5 วัน 70 ล้านวิวแล้ว ครับ
กับเพลง cover
กับ cover แล้วก็จะปล่อยวันที่ 23 นี้ครับ 9โมง
ครับ
เมียนค่ะ
เช้ากับผลงานเพลง ที่มาแรงในตอนนี้แหละ
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ น้องโซเฟียเป็นแพงค่ะ
แฟน
ร้องเลย
เราไม่มีค่ะ ตัวแฟนว่าจังได จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกัน อายบอกคนทั้งบ้านจังได เอางานบางหน้าแม่นบ่ เรื่องยังน้อบังใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนอาย ก็ยานน้องอายแน่เด้อ ขอบคุณค่ะ ฝากด้วยนะคะ 23 เดือนนี้ค่ะ คอร์ดค่ะ
ดีเจพ่อชัดมากขายทุกเม็ด <laughs> สุดยอด
ซึ่งเพลงนี้ก็มี
แวะๆมาว่าวันนี้ถ่าย
ต้นฉบับก็อยู่ที่วงสาวน้อยเพชรแพงพี่สุสายใยเนาะ
ครับ ครับ
ครับ
แวะๆมาว่าวี
ใช่ครับวันนี้ถ่าย
ใช่ครับวันนี้ถ่าย MV ด้วย
MV ด้วย ครับ
เออ
ได้ข่าว
เรียนหน่อย
ครับ
ส่งน้องไปเรียนจริงจังเลยสำหรับน้องโซเฟียนี่ยังไง
อุ้ย อย่างที่บอกว่าเราอยากทำลำเพลินให้ถึงแก่นเหมือนกับที่เขามีความรู้อยู่แล้วเราต้องการส่งต่อเพราะฉะนั้นก็ต้องให้บรมครู สอนน้องและสิ่งที่ผมแบบชอบมากๆเลยคือความที่มัน ต่างอะไรเงี้ยความเป็นหน้า ผมจะขนลุกจะฟังแล้วแบบตื่นเต้นนะครับ
ฝรั่งน้อยวัย 12 ปี
ครับใช่ฝรั่งน้อย ส่วนคนนี้ก็นี่เลยฮะเขาเรียก ถ้า นิยามว่าเป็นเสียงยุค 90เขาเรียกเสียงหมอลำยุค
อืม
90 มันก็จะมีแต่ละคนก็จะมีเอกลักษณ์อย่างที่บอกว่าเราอยากให้น้องเป็น บริบทในตัวเองที่ แค่ไหนเราจะดึงมาให้หมดครับ
ตอนนี้เราเห็นแต่นะ
ครับ
น้องๆที่เป็นผู้หญิงคืออย่างคนที่จะมาเป็นพระเอกเรายัง
ครับ
ไม่ได้เริ่มเห็นกันเลย
มัน ทุกคนจะรู้ดีฮะว่าถ้าเป็นผมเนี่ยจะเปิดผู้ชายก่อน
อ่า
ใช่ไหมเพราะนั้นบอสเขาจะเปิดผู้หญิงก่อนเนี่ยฮะมันเป็นความแตกต่างระหว่างเสี่ยวกับเสี่ยวที่ต้องทำอะไรให้
แต่สำหรับผมส่วนมากมันแต่หมานแต่ผู้ยิ่งไหม
มันลงตัว
เออ
<laughs> ก็คือมันเป็นความแตกต่างที่เราจะต้องทำให้มันเกิดขึ้นแล้วให้มันกลมกล่อมนั่นแหละครับเดี๋ยวรอดูครับเพราะว่าผู้ชายเนี่ยโหผ่านเขายากมาก10
ครับ
คนนี่ไม่ผ่านเลยฮะ
ยัง
คน
โอ้อันนี้ แรก
ใช่ครับตั้งแต่วันแรก
แล้วก็ทำนายไทยไว้คนนี้แหละแชมป์หมอลำไอดอลตั้งแต่แรกเลยนะ
อัดวันแรกนี่พอเจอออฟปุ๊บเดินออกมาเฮียคนนี้ไม่เชื่อผมนะ คือแบบพนันกับผมเลยมันว่าไม่
เออ
100% เนี้ย ครับประมาณนี้ครับ
เรียบร้อยครับ
ครับขอบคุณนะครับ